เมื่อเวลาครูออกข้อสอบ
ไม่ มันไม่ได้ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ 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 กูไม่ยอม กูไม่ยอม นี่แหละ กูชอบ
เมื่อกูคิดว่าชีวิตตัวเองอยู่ในหนัง
ที่ไหนครับ บ้านค่ะ บ้านค่ะ เป็นอะไร อะไรของมัน อะ แล้วบ้านมึงอยู่ไหนกูจะรู้ไหมเนี่ย ว้าย บ้านเหรอคะ อ๋อ บ้านอยู่แถว แม่กูออกไปซื้อของ แม่จะไปข้างนอกเอาอะไรไหม ไม่เอาค่ะ โอ้ย คนเยอะจริงๆ เลย เอ๊ะ เอ๊ะ